เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับจอเปล่านะครับ ผมเป็นจอ Android นะครับผมของแบรนด์ MTK นะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่เจอปัญหานะครับผม เอ่อเครื่องเล่น Android ที่ลูกค้าเคยเปลี่ยนมานะครับ พร้อมหน้ากากนะครับ เป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ อาจจะมี RAM หนึ่ง ROM สิบหก Android เจ็ด Android แปด นะครับผมลูกค้าจะสังเกตได้ว่ามันอาจจะหน่วงหน่วงนะครับผม เจ้าเครื่องเล่นจอเปล่าตัวนี้นะครับผมทำ ผลิตขึ้นมาโดยมารองรับเอ่อ ความต้องการของลูกค้านะครับผมที่ อยากเอ่อ อัพสเปคของเครื่องเล่นนะครับผม แบรนด์ของ MTK นะครับเขาก็ผลิต ตัวจอเปล่ามารองรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูด้านในกล่องกันเลยนะครับ ว่าเครื่องเล่นจะเป็นแบบไหนนะครับหลังจากแกะกล่องมานะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของ จอเปล่าแบรนด์ MTK นะครับผม เอ่อจอเป็นจอ capacitive นะครับผม สำหรับด้านมุมซ้ายบนมาขวาล่างนะครับ มีขนาดจออยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับผม สำหรับช่องด้านหลังนะครับผม มีรูระบายความร้อนมาให้อย่างดีนะครับผม เพื่อเวลาการใช้งาน ทำให้เครื่องเล่นเราไม่ร้อนมากนะครับ ตัวนี้นะครับผมมีระบบปฏิบัติการ Android เก้า นะครับ มี RAM สอง ROM สิบหก นะครับ ซี พี ยู เป็น สี่ คอนะครับผม สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับผม แล้วก็จะมี ชุดปลั๊ก และคู่มือมาให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะเป็น ชุดปลั๊กสายไฟมาให้หนึ่งชุด แล้วก็เสา จี พี เอส มาให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี แถมมาให้สองชุดนะครับ สามารถ ติดกับกล้องบันทึกหน้ารุ่น เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะแถม ชุดปลั๊ก เอ วี in เอ วี out เอาไว้ต่อซับวูฟเฟอร์แล้วก็สามารถต่อจอเพดานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลั๊กกล้องมองหลังนะครับผม สำหรับจอเปล่าตัวนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมที่ลูกค้าสามารถอยาก อัปเกรดคุณภาพของเครื่องเล่นเราเพิ่มมากขึ้นนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนหน้ากากเลยนะครับ และแถมยังได้จอ สิบ นิ้วเหมือนเดิมเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมอ้ำ พี วัน คาร์ออดิโอ lover ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ